สวัสดีครับ แอ๊ดพระเครื่องนะครับผม มาดูเหรียญเจริญพรล่าง ของหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโม วัดพานทหารหรือวัดห้วยด้วนนะครับ อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์นะครับผม เหรียญนี้เป็นเหรียญป้องอ้อย เนื้ออัลปาก้านะครับ เนื้ออัลปาก้าขอบป้องอ้อยนะครับ ก็จะปั๊มตัวอักษรนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโม ตัวหนังสือโค้งด้านบนนะครับผม ส่วนด้านล่างขององค์หลวงพ่อก็จะปั๊มตัวหนังสือเจริญพรนะครับ เจริญพรอยู่ด้านล่างนะเขาจึงตั้งเรียกชื่อว่าเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะปั๊มตัวอักษรนะครับ ที่ระลึกสร้างอาคาร100 ปี บารมีหลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วน นครสวรรค์ 14 กันยา 63 นะครับ รายละเอียดของเหรียญนี้นะครับ การดูเป็นเนื้ออัลปาก้าดูตรงไหน ให้ดูที่หูเหรียญด้านบนนี้นะครับ จะปั๊มตัวอักษรออ่าง ย่อมาจากอัลปาก้านะครับผม ในหูเหรียญตรงกลางนะครับ เพราะหูเหรียญรุ่นนี้จะไม่เจาะนะครับ จะปั๊มอักษรย่อออ่างเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผม ส่วนขอบป้องอ้อย ถ้าดูรายละเอียดลึกๆดีๆ ในขอบของป้องอ้อยนะครับ ก็จะมีเป็นเหมือนรอยกลึงกลมๆในแต่ละป้องนะครับ ให้สังเกตดีๆนะครับ รอยกลึงกลมๆๆเล็กๆเล็กๆนะครับ ของขอบป้องอ้อยเนี่ยนะฮะ รายละเอียดพื้นเหรียญ จะเป็นลักษณะเป็นเส้นๆนะครับ เป็นเส้นๆเป็นเส้นขีดๆแต่ก็จะเรียบตึงนะครับ ส่วนใบหน้าดวงตาจมูก หน้าผาก เส้นผม จะต้องมีรายละเอียดที่คมชัด ชัดเจนมองได้ อย่างคมชัดละเอียดนะครับ ด้านขวาบนเหนือ ไหล่ด้านขวาของหลวงพ่อ จะ ตอก ศาลาเลข100 ปีนะครับ ส่วนด้านซ้าย จะตอกหมายเลขนัมเบอร์เหรียญนะครับผม ส่วนตรง สังคตินะครับ จะปั๊มตา ของวัดนะครับ วัดทานทหารนะครับผมเป็นตาสัญลักษณ์ของวัด ก็คือ ปั๊มลงไปตรงสังคตินะครับ ส่วน จีวรและสังคติรายละเอียด ต้อง เป็นรายละเอียดที่เป็น ลักษณะคล้ายๆ เป็นแผ่นผืนผ้าที่มี ลายจุดเล็กๆๆบนผืนผ้า ของสังคติและจีวรนะครับจะเป็นจุดๆๆๆเม็ดๆนะครับ ที่เห็นได้ชัดเจนเหมือนลายผ้า ที่ ฟูขึ้นเห็นอย่างชัดเจนนะครับ ผิวเหรียญตรงสังคติและจีวรนะครับ จะเป็นเส้นคมชัด ต้องสังเกตจุดนี้ให้ดีนะครับผม รายละเอียดของป้องอ้อย ทุกข้อทุกป้องนะครับจะมีรอยกลึงกลมๆเล็กๆ มาดูด้านหลัง พลิกด้านหลังมานะครับ หูเหรียญ ก็จะเป็น รอยกลึงกลมๆเล็กๆนะครับ ด้านหลังของหูเหรียญ และบนขอบเหรียญ ด้านหลังเช่นกันครับก็จะเป็น รอยกลึงกลมๆเล็กๆๆๆวงกลมวงกลม ซ้อนๆๆกัน รอบ ทั้ง ทั่วเหรียญนะครับ ของขอบเหรียญ ส่วนพื้นเหรียญด้านหลังนะครับ จะเป็นเส้น คล้ายๆเป็นเส้นสายรุ้งนะฮะ ที่พุ่งออกมานะครับเป็นเส้นตรงเส้นตรง จุดศูนย์กลางระหว่างกลาง ตรง อักขระยันต์ นะฮะตรงเลขยันต์ตรงกลาง พื้นเหรียญก็จะ เป็นเส้นคล้ายๆเส้นแสงสายรุ้งพุ่งออกมาจากตรงกลางนะครับ จะเต็มไปทั่วเหรียญเลยนะครับ ให้ดูความคมชัดของเหรียญครับผม นี่เป็นด้านหลังนะครับ ที่ปั๊มตัวอักษรหนังสือ ลงไปนะครับ ขอบด้านข้าง ขอบ เหรียญด้านข้างนะครับ ดูลักษณะของ การตัด ขอบ ทั้งทั่วทั้งเหรียญนะครับ ใบมีดตัดขอบเหรียญด้านข้าง จากด้านหน้าเหรียญนะครับ ลงมา ถึง ฝั่งทางด้านเหรียญทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเห็นเป็นมีรอยฉีก จากการตัดของใบมีดลงมานะครับ ตรงขอบของเหรียญนะฮะ จนถึงทางด้านหลังของเหรียญนะครับ รอยฉีกก็จะเห็นเป็นเม็ดเม็ดเม็ด จะไม่เรียบนะครับ ส่วนขอบรอยตัดจากด้านบนลงมาเราจะเห็นเป็นเส้นๆนะครับ ครับ ก็เหรียญ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม เจริญพรล่างนะครับ รุ่นที่ระลึก วันวางศิลาฤกษ์ อาคารเรียนอนุบาลนะครับ อันนี้ก็เป็น อาจารย์ป๋องสุพรรณนะครับ เป็นผู้สร้างนะครับ ก็จะมีการันตีนี่ครับ PSGA นะครับ ป๋องสุพรรณการันตีนะครับ จากสติกเกอร์ กล่อง เป็นสักหลาดสีเหลืองนะครับ เหรียญเจริญพรล่าง พิมพ์ป้องอ้อย ขอจบไปเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ